ตอนนี้หลายๆประเทศเจอสถานการณ์โควิดระบาด ไม่มีนักท่องเที่ยว หลายบริษัทปิดตัวลง และทุกคนในประเทศต้องใช้ชีวิตตามปกติ คนทำงานต้องทำงาน นักเรียนต้องไปเรียน เพียงแค่เราต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเอง ในฟินแลนด์มีการระบาดอย่างหนัก มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นวันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คนต่อวัน และมีคนตาย เราเคยสงสัยไหมว่าตายไปแล้ว เราไปไหน หลายคนบอกทำดีได้ไปสวรรค์ ทำชั่วได้ไปนรก เราก็ไม่มีทางรู้ แต่ที่รู้แน่ๆคือ ที่นี่เราจะพาทุกคนไปดู ที่นี่คือหลุมฝังศพ และเรารู้แน่ว่าเมื่อตายไป ครอบครัว ญาติพี่น้อง ต้องเอามาฝังและทำป้ายชื่อไว้ หลุมฝังศพในฟินแลนด์มีราคาแพง ก่อนตายควรเก็บเงินไว้ทำศพตัวเองจะได้ไม่เป็นภาระใคร ส่วนคนที่ยังอยู่ก็ใช้ชีวิตกันต่อไป ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะแพ้พ่าย
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great, and I know I can't escape. I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great.
พรุ่งนี้ก็เช้าวันใหม่ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ชีวิตกันต่อไป